ให้ให้พี่เอาหน้านี้ไง
สวัสดีนะคะ วันนี้เอาอะไรมาออกโรงทานกันบ้างคะ
ซูชิการบินไทยการบินไทย
โอ้ยสวยทุกคน
โออิชิกากาเดสการะวังนะมันบอบบางมากใช่ใช่ใช่
ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ สวยทุกคนนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ สาธุ วิดีโอ สาธุ นี่นะจ๊ะคะมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะถ่ายรูปกันนะ สวัสดีอนุโมทนาบุญนะคะ สวัสดีนะคะ นะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ พี่นาจ๊ะนะคะ
มันไม่เร็ว
เหมือนจะผอมลง
จริงเหรอ
จริง
เอาสองอันไหม
ไม่ไม่วันนี้สวยด้วยแต่งหน้าด้วยนะคะ บรรยากาศนะคะ เด็กๆอยู่แถวนะคะ
เดี๋ยวไม่มี
แถวยาว ยาวไม่รู้จะบรรยายยังไง แถวนะคะ
ทำบุญด้วยกันได้นะคะสร้างองค์ค่ะ เดี๋ยว
คนบอกไม่มีอาชีพ
ทางด้วย
เอ้ยโย่ไม่แล้วเร็วๆ
แม่ชีได้หน้า
บุญจัดสรรนะคะ ทีมธรรมะจัดสรรนะคะสาธุ
ทีมธรรมะจัดสรรค่ะ
ค่ะ
เอ้ยไม่แล้ว